สวัสดีค่ะ วันนี้น้อยจะมาสาธิตในส่วนของการถักหมวก ลายง่ายๆ เป็นลายนิดนะคะ ไหมที่ใช้นะคะจะเป็นไหมไหม cotton soft สี่พายนะคะ ไม้นิดวงกลม เบอร์ห้านะคะ ขนาด ความยาวของสาย สี่สิบ เซนติเมตรนะคะ ตัวพักห่วงนะคะ ตัวคั่นห่วง เอาไว้คั่นไหมนะคะ หรืออาจจะใช้เป็นด้าย ผูกให้เป็นวงกลมไว้คั่นทำสัญสัญลักษณ์ว่ามันจบแถวแล้วนะคะ สายวัดนะคะ เอาไว้วัดชิ้นงานนะคะ กรรไกรนะคะไว้ตัดไหม แล้วก็จะมีในส่วนของ อีกอย่างหนึ่งจะเป็นเข็มสอด เอาไว้เย็บเก็บชิ้นงานนะคะ โดยเรามาเริ่ม กันจากการดึงไหมออกจากกลุ่มนะคะ ใช้สองเส้นควบนะคะ ไหม ใช้สองเส้นควบให้เรากะประมาณความยาวที่ดึงออกจากกลุ่ม ที่น้อยใช้นะคะจะเป็นในส่วนที่ดึงไป ประมาณ สุดช่วงแขนนะคะ หรือใครอยากเผื่อมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ สุดช่วงแขนตั้งแต่แขนด้านซ้ายยันแขนข้างขวานะคะ ให้เราใช้การดึงสองเส้นควบเลย ทีนี้ พอเราดึงความยาวของไหมออกจากกลุ่ม ได้ตามที่เรา ต้องการแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นต้นห่วงกันนะคะ ใช้ การขึ้นต้น แปดสิบ ห่วงนะคะ เริ่มขึ้นต้นห่วงแรกนะคะ ใช้ไหมนะคะ พันกับมือแบบนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ไหมทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นไหมที่ดึงออกมาจากกลุ่มทางด้านซ้ายมือ ด้านนี้นะคะจะเป็นไหมที่ดึงออกจากกลุ่ม โดยตรงส่วนด้านนี้คือไหมที่เราดึงมาไว้ ก่อนหน้านี้นะคะ ทีนี้ พันไหมที่นิ้วแล้วลักษณะแล้วทำให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วใช้ไม้นิด สอดดึงเส้น ด้านล่างที่เราเห็นเมื่อกี้ขึ้นมาค่ะ ทีนี้ก็จะได้เท่ากับหนึ่งห่วงนะคะ เวลาจับไหมการทำขึ้นห่วงถัดไป การขึ้นห่วงถัดไป ทางด้านนิ้วโป้งนะคะจะเป็นไหมที่ออกจากกลุ่ม นิ้วชี้ นิ้ว นิ้วชี้จะเป็นไหมที่เราดึงออกมาไว้เมื่อกี้นะคะ แบบนี้ เส้นไหม ดึงแบบนี้นะคะทีนี้การทำห่วงต่อไปนะคะ เราใช้ไม้นิดนะคะ ลอด ใต้ห่วงเส้นที่สองจากนิ้วโป้งนะคะ แล้ว มาเกี่ยวไหมทางด้านนิ้วชี้นะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วลอดผ่าน ลอดผ่านนะคะ แล้วดึง จะได้เท่ากับสองห่วงแล้วนะคะ ทำให้ดูอีกครั้งนะคะ ไม้นิด เกี่ยวไหมทางด้านนิ้วโป้ง ริมสุดเส้น นี้นะคะ ดึง นิ้วชี้ เส้นไหมทางนิ้วชี้ลอดผ่านตรงกลาง และใช้นิ้วโป้ง ช่วยดึงไหมนะคะจะได้เท่ากับสามห่วงแล้วนะคะทำแบบนี้ไปจนครบแปดสิบห่วงนะคะ เมื่อเราได้แปดสิบแถวแล้ว อ่า แปดสิบห่วงแล้วนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ให้ จัดเรียงไม้ ให้มันเป็นในแนวเดียวกันนิดนึงนะคะ แล้วก็ขยับ ไหมมา แบบนี้นะคะ ทีนี้พอได้ห่วงแล้วนะคะ ให้ใช้ตัวห่วงคั่น มาคั่นแถวไว้ก่อนนะคะ คั่นตรงจุดเริ่มต้น นะคะ ทีนี้ เราก็มา ถักในแถวต่อไปกันค่ะ โดยเริ่ม จากการ เราจะใช้การถักขอบหมวก โดยการถักนิดสองเพอสองเป็นจำนวนสิบแถวนะคะ โดยการโดยที่เราเริ่มจากถัก การถักนิดก่อนนะคะ การถักนิดคือ การแทงไม้ลง แบบนี้นะคะ แล้วใช้ไหมพัน ที่ปลายไม้นะคะ ดันปลายไม้ ใช้นิ้วชี้ดันปลายไม้มา และ ควักไหมขึ้นนะคะ แล้วทำการปลดห่วง เราได้นิดหนึ่งครั้งแล้วนะคะ ถักนิดที่สองนะคะ แทงไม้ลงนะคะ ใช้ไหมพันขึ้นมาแบบนี้นะคะ ดันไม้ ดึงไหมขึ้นมา ปลดห่วงนะคะ เป็นนิดสองครั้งนะคะ ต่อมาเราถักเพอนะคะ ไหม เอาไหมลอดผ่านไม้ขึ้นมาข้างบนนะคะ แบบนี้ และ ใช้ไม้นิด เป็นการแทง ไม้ขึ้น มาในลักษณะแบบนี้นะคะ แทงขึ้น จากตรงกลางนะคะแทงขึ้นมา ไหม พันนะคะ ดันไม้ลงไป โดยการดึงไหมที่เราพันเมื่อกี้ลงมาด้วยนะคะ ปลดห่วง จะได้เพอหนึ่งครั้งนะคะ เพอที่สอง แทงขึ้น แบบนี้ นะคะ ไหมพัน ดันไม้ลง โดยการดึงไหมที่เราพันเมื่อกี้ลงมาด้วยเป็นแบบนี้นะคะและปลดห่วง ทีนี้เราก็ได้เพอสองครั้งแล้ว นะคะ นิด แทงปลายไม้ลง พันปลายไหมนะคะ ดันขึ้นมาแบบนี้จะได้หนึ่งห่วงและปลด ปลายหนึ่งครั้ง อีกครั้งนะคะ พัน สองครั้ง เพอ เราจะถักแบบนี้ตลอดแถวนะคะก็คือถักนิดสองเพอสอง นะคะ สลับกัน ให้ทำ ขอบหมวกคือเราจะใช้สิบแถวนะคะทำจนได้สิบแถวเลยนะคะ